กล่าวถึงเศรษฐีตระกูลหนึ่งแห่งเมืองสาวัตถี เศรษฐีตระกูลนี้มีอยู่ด้วยกันสี่คนคือ พ่อแม่ลูกและลูกชายคนโต และลูกสาวชื่อปาตาจารา และคนใช้ของลูกสาวชื่อจุละ โดยจุละนั้นเป็นคนใช้ในตระกูลนี้ตั้งแต่นางปาตาจารายังเป็นเด็ก ครั้งนางปาตาจาราถึงวัยอันควรที่จะมีคู่ครอง พ่อกับแม่จึงปรึกษากันว่าจะให้ลูกสาวแต่งงานมีครอบครัว เพื่อหวังให้มีผู้สืบตระกูลของตนต่อไป โดยไม่รู้ความจริงว่านางปาตาจารานั้นมีใจรักใคร่อยู่กับจุละ วันเวลาผ่านไป พ่อกับแม่ก็ยิ่งรบเร้าให้นางมีครอบครัว จนกระทั่งนางหมดหนทางแก้ไข จึงมาปรึกษากับจุละชายคนรัก ซึ่งจุละก็บอกให้นางตัดใจจากตนเสีย แล้วไปแต่งงานกับคนอื่นที่เหมาะสมกว่า ต่อมาไม่นานก็มีเศรษฐีอีกตระกูลหนึ่งมาสู่ขอทาบทามนางปาตาจารา ฝ่ายพ่อแม่เห็นดีเห็นงามด้วย จึงมาบอกกล่าวแก่นางปาตาจารา แต่เพราะนางมีความรักที่มั่นคงต่อจุละ จึงไม่ยอมตกลงปลงใจ แม้พ่อแม่จะวิงวอนร้องขออย่างไรก็ไม่เห็นผล ในที่สุดก็เกิดอาการเฆี่ยนตีบังคับกันขึ้น โดยนางถูกมัดมือมัดเท้า แล้วโบยตีเพื่อให้ยอมแต่งงาน แต่ถึงอย่างไรนางก็ไม่ยินยอมทำตามคำขอของพ่อแม่ ฝ่ายจุละเมื่อเห็นนางปาตาจาราเป็นหญิงที่มีความซื่อสัตย์ต่อความรัก จึงตกลงหนีตามกัน จุละพานางปาตาจาราหนีไปปลูกกระต๊อบน้อยอยู่อาศัยอยู่กันอย่างง่ายๆ ตามประสาคนยากไร้ที่เชิงเขาแห่งหนึ่ง นางปาตาจาราไม่เคยทำอะไรก็ได้ทำ ซึ่งทั้งสองคนต่างก็ช่วยกันทำมาหากินอย่างเต็มกำลัง จนกระทั่งนางปาตาจาราคลอดลูกออกมาคนหนึ่ง นางจึงคิดจะพาจุระและลูกกลับบ้าน เพื่อให้พ่อกับแม่ได้เห็นหน้าหลาน แต่จุระก็ไม่ยอมกลับไป อ้างว่าหนีแล้วก็ต้องหนีให้ถึงที่สุด ครั้นลูกคนแรกเติบใหญ่ นางก็ตั้งท้องลูกคนที่สอง พอใกล้ถึงกำหนดคลอด นางก็ชวนจุระกลับไปคลอดที่บ้านพ่อกับแม่ และไปสร้างครอบครัวอยู่ที่นั่น เพราะอยู่อย่างนี้ทุกข์ยากลำบากเหลือเกิน แต่จุระก็ไม่ยอมกลับ ยืนยันขอไปตายดาบหน้า นางทำท่าจะกลับไปคลอดลูกอยู่บ้านคนเดียว แต่ฝนก็ตกลงมาเสียก่อน จุระจึงเรียกให้กลับมา ซึ่งพอมาถึงกระต๊อบนางก็เจ็บท้องพอดี ฝนตกลงมาอย่างหนักจนกระต๊อบน้อยไม่อาจต้านทานฝนได้ จุละจึงฝ่าฝนออกไปหาต้นไม้ใบไม้มาซ่อมแซม แต่โชคร้ายมาก ถูกงูพิษกัดตายที่กลางป่า ฝ่ายนางปาตาจาราเจ็บท้องจะคลอดลูก ฝนก็ตกหนัก กระต๊อบก็ใกล้จะพัง หลังคาก็รั่ว จุละก็ไม่มาสักที ในที่สุดนางก็คลอดลูกเพียงลำพัง ซึ่งนางก็ได้แต่นอนกอดลูกทั้งสอง ตากฝนอยู่ในกระต๊อบน้อยนั่นเอง จนรุ่งเช้าเมื่อไม่เห็นจุละกลับมา จึงตัดสินใจอุ้มลูกน้อยออกไปตามหาสามีในป่า จนกระทั่งเห็นศพของสามี นางร่ำไห้เสียใจ อกแทบแตกสลาย จนพอคลายเศร้าโศกเสียใจได้บ้าง นางก็นำเอากิ่งไม้มาปิดบังศพของสามีไว้ เพื่อไม่ให้สามีกลายเป็นเหยื่อของนกกา แล้วนางก็เดินทางต่อไปอย่างไม่มีจุดหมาย คิดถึงชีวิตที่รันทดของนาง หนีความสบายความเป็นอยู่ของลูกเศรษฐี มาตกระกำลำบาก แม้สามีตายก็ไม่มีโอกาสที่จะทำศพให้ นางปาตาจาราเดินไปอย่างคนหมดหวัง มือหนึ่งก็อุ้มลูกน้อยที่เพิ่งเกิด อีกมือหนึ่งก็จูงลูกคนโต เดินทางมุ่งกลับบ้านเพื่ออาศัยอยู่กับพ่อแม่ จนไปถึงริมแม่น้ำแห่งหนึ่ง แม้น้ำจะไม่ลึกนัก แต่เนื่องจากเมื่อคืนมีฝนตกหนัก น้ำในแม่น้ำจึงไหลเชี่ยว นางปาตาจาราจึงไม่สามารถพาลูกทั้งสองข้ามแม่น้ำไปพร้อมกันได้ นางจึงบอกให้ลูกคนโตรออยู่อีกฝั่งนี้ก่อน จากนั้นจึงอุ้มลูกน้อยค่อยๆเดินลุยข้ามแม่น้ำไป เมื่อข้ามฝั่งได้แล้ว นางปาตาจาราก็วางลูกน้อยไว้ที่ริมฝั่ง แล้วนางก็ลุยน้ำกลับไปรับลูกคนโต ขณะนั้นได้มีนกเหยี่ยวตัวใหญ่ตัวหนึ่ง บินผ่านมาเห็นลูกน้อยของนางปาตาจารา ก็เข้าใจว่าเป็นชิ้นเนื้อ จึงบินโฉบลงมาคาบเอาลูกน้อยไปเป็นอาหาร ฝ่ายนางปาตาจาราที่อยู่กลางแม่น้ำเห็นเข้า ก็โบกมือพร้อมกับส่งเสียงไล่นกเหยี่ยวด้วยความตกใจ พอลูกชายคนโตที่รออยู่ริมฝั่งแม่น้ำเห็นแม่โบกมือ ก็เข้าใจว่าแม่เรียกให้ตนลงไปหา จึงรีบวิ่งลงในแม่น้ำ และก็ถูกน้ำซัดจมลงหายไป โดยนางปาตาจาราที่อยู่กลางแม่น้ำไม่สามารถช่วยเหลือลูกทั้งสองคนได้เลย นางปตาจาราเศร้าโศกเสียใจอย่างหนัก ร้องไห้เดินกลับบ้านอย่างคนที่หมดอาลัยตายอยากในชีวิต แต่พอไปถึงบ้านนางก็ไม่พบใครเลย นางจึงเข้าไปถามไถ่ชาวบ้านแถวนั้น จึงทราบว่าเมื่อคืนฝนตกหนัก พายุพัดแรง จนทำให้บ้านพังทลายลงมาทับเศรษฐีและภรรยา และบุตรชายเสียชีวิตทั้งหมดตระกูล เมื่อได้ฟังดังนั้น ความเศร้าโศกทุกข์ทรมานใจของนางปตาจาราก็เพิ่มยิ่งขึ้น อนิจจา สามีถูกงูกัดตาย ลูกคนเล็กก็ถูกเหยี่ยวโฉบไปกิน ลูกคนโตก็ถูกน้ำซัดจมหาย บ้านก็พังลงมาทับพ่อแม่และพี่ชายจนตาย ในชีวิตของนางไม่เหลือที่พึ่งใดๆอีกแล้ว เมื่อเหตุการณ์เลวร้ายเกิดขึ้นอย่างต่อเนื่อง และกระทบกระเทือนจิตใจของนางอย่างรุนแรง ในที่สุดนางก็เสียสติกลายเป็นบ้านับตั้งแต่นั้นมา นางปตาจารา หญิงผู้เสียสติร้องไห้ฟูมฟาย เดินไปจนถึงวัดเชตวัน ซึ่งเป็นที่ประทับขององค์พระสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ขณะนั้นพระพุทธองค์กำลังแสดงพระธรรมเทศนาอยู่ภายในพระธรรมศาลา นางปตาจาราผู้เสียสติก็พยายามเข้าไปฟังธรรมในธรรมศาลา แต่ก็ถูกเหล่าอุบาสกอุบาสิกาขวางเอาไว้ และพยายามที่จะไล่นางออกจากวัด แต่พระพุทธองค์รับสั่งให้ปล่อยนางเข้ามา จึงทำให้นางมีโอกาสได้ฟังพระธรรมเทศนาขององค์พระสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ด้วยอานุภาพแห่งธรรมที่พระพุทธองค์ทรงตรัสสั่งสอน และผลบุญของนางที่ทำไว้แต่ชาติปางก่อน นางปตาจาราจึงกลับคืนสติและเกิดดวงตาเห็นธรรม ขอบวชเป็นภิกษุณี ปฏิบัติธรรมเพื่อทำลายกิเลสอย่างเคร่งครัด จนกระทั่งสำเร็จอรหันต์ในเวลาต่อมา คติชีวิตของนางปตาจาราต้องเรียนรู้ถึงความพลัดพราก เมื่อนางปตาจาราได้ตัดสินใจหนีออกจากบ้าน เพื่อไปใช้ชีวิตตามลำพังกับคนรับใช้ของตนแล้ว ถึงคราวที่ตนจะต้องประสบเคราะห์กรรมแห่งความพลัดพรากจากการสูญเสียสามีที่ถูกอสรพิษกัดตายระหว่างทาง การสูญเสียบุตรคนเล็กจากการถูกเหยี่ยวโฉบไปกิน และบุตรคนโตที่ถูกน้ำพัดไป ต่อมาทราบข่าวว่าบิดาและพี่ชายประสบอุบัติเหตุเสียชีวิตทั้งหมด การสูญเสียบุคคลอันเป็นที่รักย่อมเกิดทุกข์มหันต์ ดังพระพุทธพจน์ที่ตรัสไว้ในมหาสติปัฏฐานสูตรว่า ชาติเป็นทุกข์ ชราเป็นทุกข์ มรณะเป็นทุกข์ โสกปริเทวทุกขโทมนัส อุปายาสเป็นทุกข์ การประสบกับอารมณ์อันไม่เป็นที่รักก็เป็นทุกข์ ความพลัดพรากจากอารมณ์อันเป็นที่รักก็เป็นทุกข์ การไม่ได้สิ่งที่ต้องการก็เป็นทุกข์ ว่าโดยย่ออุปทานขันธ์ห้าเป็นทุกข์ เมื่อนางปตาจาราประสบภัยจากความพลัดพราก จึงทำให้นางทุกข์ทั้งกายทั้งใจ จนถึงเป็นบ้า คติธรรมในข้อนี้เป็นการเรียนรู้ความสูญเสียที่เรียกว่าความพลัดพราก แล้วทำให้ผู้ประสบกับความพลัดพรากเกิดความทุกข์ขึ้น ผู้ที่เรียนรู้จึงจำต้องเข้าใจคำว่า ความตายเป็นเรื่องของธรรมชาติ จะเกิดขึ้นเมื่อใด เวลาใด เราไม่ได้ทราบแน่ชัด พระธรรมโกษาจารย์ปัญญานันทภิกขุได้กล่าวไว้ว่า ให้เรานึกถึงความตาย เพื่อจะได้ทำตนให้ดีก่อนตาย ให้รู้จักหน้าที่ก่อนตาย ให้ปฏิบัติหน้าที่ให้เรียบร้อยก่อนตาย ถ้าไม่นึกถึงความตาย ก็จะปล่อยตัวปล่อยใจไปตามเรื่อง สนุกไป กินไป เที่ยวไป เล่นไป ถ้าหากได้คิดถึงความตายบ้าง ชีวิตก็จะมีค่า มีราคา ฉะนั้นประโยชน์ของการมีชีวิต คือการใช้ชีวิตให้เป็น ให้ถูกทาง สัมมาอาชีวะ เมื่อเกิดสุขหรือทุกข์ขึ้นกับชีวิต ก็ต้องรู้ตามความเป็นจริง ไม่ว่าจะสุขหรือทุกข์ก็ตาม เมื่อเกิดขึ้นได้ก็ย่อมเปลี่ยนแปลงได้ ถ้ารู้เท่าทันสิ่งเหล่านั้น ก็ย่อมไม่ตกอยู่ในอำนาจของสิ่งเหล่านั้นเหมือนกัน สิ่งที่ได้เรียนรู้จากเรื่องนี้อีกเรื่องหนึ่งคือ การรู้จักแก้ปัญหาด้วยปัญญา นางปตาจาราได้ประสบทุกข์กรรมจากการสูญเสียสามีบุตรบิดามารดา และพี่ชาย เสียใจจนเป็นบ้า เดินเปลือยกายเที่ยวไปตามที่ต่างๆ จนได้ขนานนามว่าปตาจารา วันหนึ่งนางได้ฟังธรรมจากพระศาสดา ซึ่งแสดงธรรมแก่มหาชน พระศาสดาตรัสให้นางได้สติจนมีสติกลับคืนมา หิริโอตตัปปะเกิดขึ้นกลับมานุ่งห่มห่มผ้า พระศาสดาตรัสถึงบุคคลเมื่อถูกความตายครอบงำแล้ว แม้บุตรบิดามารดา พวกพ้องจักช่วยได้ไม่ ผู้มีปัญญารู้ความจริงข้อนี้แล้วจะได้สำรวมในศีล รีบเร่งชำระทางไปพระนิพพาน